สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของปู่ยาเทวดากะสิมี ครูจันทรนะคะเรามาบอก3ตัวเม็ดเดียวนะคะแล้วก็ แนวทางเลขเชือกนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ค่ะ แนวทางของปู่ยาเทวดาที่ปู่เราสินำมาบอกสู่ฟังสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะผู้ค้ากลับนมัสการค่ะ
เป็นเด้อของเรารวย456ของเรารวยchannel ของเรารวยมุนประชารัฐ แฟนคลับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่
ประเทศ บ่ในทางบ่
มาถามแนวทางค่ะหน่อยเห็นปู่ส่ง แนวทางเขามาก็เลยถามอันใดสันนี้ค่ะปู่เห็นปู่ส่งเขามาค่ะ ก็เลยโทรมาหานี่แหละค่ะปู่
โอ้เสียกก็เป็นบ่ได้ทายเสียก
ค่ะ
โทรศัพท์ชาร์จอยู่ก็เลย มาเอาโทรศัพท์ไปถ่ายเพิ่น
ค่ะ
ไปฝากเนี่ยเราวิ่งถ่ายออกเนาะ
ค่ะ
เสียกผู้ข้อผู้ยิ่ง
อืมค่ะปู่
เพิ่น มาเอาตั้งวันนะวันอังคารตั้งวันพุ่นล่ะ
อ๋อค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
เออ วันคำเพิ่นคำมัน
ค่ะ
เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเห็น ว่า ต้นซุ่มอยู่บ้านเขาน้องแมวมาเฮ็ดว่าซั่น
ค่ะ
เขาเคยเอาน้องแมวมาเฮ็ด เขาเลยมาเฮ็ด เขาเลยเสียบุคคอ เจ้าเขาก็บ่ว่าได้ไว้นำเขาเอาคืนไปเจ้าของเขา
ค่ะ
แต่งามๆดีเลยงามๆ
อืมจ้ะปู่ได้ค่ะ
478เนาะ
478ค่ะ
กับ07
กับ07ค่ะปู่
งาม
ค่ะ
78กับ07งามเลยมัน เด็ก แต่ว่าเด็กกัน มากกระซิบเหมือนบ่ คนละตัวด้วยล่ะ
ค่ะปู่
มากกระซิบ มากกระซิบนี่ หาเข้ามากกระซิบ
มากกระซิบหาเก้านะคะปู่
หาเข้า ว่านั่งนิมิตนะว่า ตั้งนิมิตตั้งกระซิบตั้งนิมิต
ค่ะ
เข้า แต่ว่าวงกลมไปรถที่ 478
ค่ะ
478แต่ว่าเขาก็ความฝันคุณจันทรมาพอดีเนี่ย
อ๋อค่ะปู่
คุณจันทรก็มาขึ้น
ค่ะ
หลานเราตาย หลานเราตายก็เลย ย้อนแม่นี่แม่นเราว่าเฮ็ด คนหาหลานเนาะ
ค่ะ
หลานเราตาย ว่ามาที่กลาง
ค่ะ
ไม่อยากได้ไหม เราว่าหลานเราบ่ฮู้จักทางมาวัด
ค่ะ
เพชรมา วัดยาคูเพชรมา
ค่ะ
วันนี้เราได้จูงแขนหลานเรามาพามาเบิ่ง ผมอยู่ผมผู้ไว้ศาลาไว้นี่บ่เพิ่นสารเขาอยู่นี่ว่า
ค่ะ
เป็นกราบกลางบ่ให้ลูกหลานไปกราบ แต่หน้าใหม่วันนี้ก็ มีพระสงฆ์พ่อ นะผู้จะสอนว่า
ค่ะ
ที่องค์ยังได้นะ ไปหาองค์มันมาขึ้นนะ องค์ว่ากัน
คือบ่ค่อยได้ยินปานใดนะคะปู่
เนี่ย
เป็นขาดขาดค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินไหม ได้ยินครับ
มันเป็นขาดขาดช่วงหนึ่งค่ะ ค่ะ
ไม่จับคนนี้เอาไว้ใกล้ๆไหม
เพิ่นว่าจังไดนะคะปู่คะ
เป็นว่า เอาจูงหลานมา
ค่ะ
จูงหลานมา หลานมันบูจากทางมา
ค่ะ
แต่น้ำให้ บุญรับแล้วพ่อได้เพิ่นจะน้ำคือพระองค์เนี่ยเพิ่นอย่าน้ำ ตาย เป็น ที่วัดดีเพิ่นเฮ็ดให้ ที่เรื่องเยอะว่าซั่นเพิ่นเลยมา
ค่ะ ค่ะ
พาหลานมาถึงหลานมาหมดขึ้นมา พระสีองค์ว่าซั่น พระสีองค์ไหม
ค่ะ
พระสีองค์ ตัวบ่มีคนใดพระสีองค์พ่อละว่าซั่นก็เลย ทำเลยทำแล้วว่า พระสีองค์ตีว่ายังได้คุณจะทอดนั่นดอกยากยังว่าพระกะซีหรือว่าพระกะน้ำเจ็ดน้ำแปดระวังเนี่ย
อืมเข้ากันได้เนาะค่ะปู่
ก็เลยเข้ากันกับอันน้ำมนต์หมู่บ้าน
ค่ะ
หมู่บ้านก็เฮ็ดด้วย ก็เจ้ามาเฮ็ดซ้อนกันในหมู่บ้านเนี่ยวัดอังคาร
ค่ะ
ยามมากก็เฮ็ดยามผู้ใดมาเฮ็ดมายามใดก็เฮ็ดอยู่แล้ว
ค่ะปู่
มาหาคน ผู้ใด กันมาหาคนก็เฮ็ดได้เรียกคิวเด้
เลี้ยงคิวเอาเนาะค่ะปู่
เพิ่นอยากเฮ็ดเด้เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะเพิ่นมาแล้วบ่ให้ผิดหวังแล้ว
แม่นค่ะเพิ่นก็มาไกลว่าติค่ะปู่
ก็เลยเฮ็ดให้เมื่อวานนี่
ค่ะ
ว่า เมื่อว่าแล้วก็เลย ถามเราว่าพระกระด้ามจีพระน้ำ น้ำเจ็ดกับแปดว่าซั่นนะว่าพระเจ็ดพระแปดน่ะตัวพระต้องว่า27พระเจ็ดพระแปดตัวว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เลยว่า ตัวเดียวเลยคู่เดียวเลยหางเดียวเลย478
อืมค่ะปู่478นะคะของครูจันทร
เออ
ค่ะ
เลขกัน ห้าร้อยเก้าเลข
เล่า เล่าวัน เล่าหมู่วันจันทร์ที่ผ่านมามันออก78นะคะปู่
เพราะมันยังอีก500ติบัดนี้
ก็มื้อนี้ก็มีลาวอีกค่ะปู่ ลาวนี่ลาวสิจันทร์พุธศุกร์ค่ะฮานอยมีทุกมื้อค่ะปู่
เก้าติ เออพอใหญ่เราถือเลขตัวใดเราว่าฝาโลงไหม ฝาโลงเราว่า อิหยัง
อืม
347นั่นเลย
ค่ะ ก็สิมีละมีละแต่ว่าฮานอยนี่ทุกมื้อ ค่ะปู่แต่ว่าลาวนี่สิจันทร์พุธศุกร์ค่ะ
ว่า นี่แต่เดี๋ยววันนอกก็นอกจากนั้นวันนอกเด็กฝาโลงมันก็ออกมันอายุมันได้46ปี อายุผู้ตาย
อายุผู้ตาย อ๋อผู้เซ็นก่อนบ่คะปู่
นะ
อันไหนนะคะปู่มัน <laughs> บ่ค่อยได้ยินเขาหน่อยกับฟังบ่ค่อยเข้าใจอันไหนนะคะปู่
อัน ผู้ตายอายุ46ปี
46
เออ
ค่ะ
46ปีผู้ตาย
หมายถึงเซ็นนี่บ่คะปู่
มันผู้ก็จะทอดนะ
อ๋อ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 หลานครูจันทร อ๋อ46ปี
ผู้ตายนั่น ได้หลายได้21ปีมันเรียน วัน
อ๋อ
ได้ดีจุดพอได้
ค่ะปู่ โอ้46นี่คืออันหลานครูจันทรแม่นบ่คะปู่
ทอด
อ๋อค่ะค่ะปู่ เอ้าเสียงหายอีกแล้วค่ะปู่
อย่าหาขึ้นก่อน
ค่ะ โอ้หลานครูจันทรอายุ46ปีที่เราเสียชีวิตนี่เนาะค่ะปู่เนาะ ค่ะ
ผู้นั้นผู้ตาย21ปี
ค่ะ
เพื่อบุคคล
ค่ะ
กำลังเรียนนะกำลัง
โอ้เสีย
ก็เลยเอามาเสียงเสียงไม่ได้มาขอกับความฝันผู้จันทร์นั่นแหละ
ค่ะปู่
4แต่ว่าอย่างนั้นมัน4 478ตัว ระวังสิ
ค่ะ โอ้มาเข้ากันเป๊ะเลยเนาะค่ะปู่
กูจะทอด มันของครับจะผูกข้อเลย
จ้า
มัน กูเลยส่งไปให้
ค่ะ
หัวก็ขึ้นพ่อเด้หัวก็ส่งไปว่า กันเขาแล้ว
ค่ะปู่
หัวก็ขึ้นพ่อ
โอ้แต่ว่าเขาเจ้ามาแต่หมู่บ้านเนาะค่ะปู่
เบิ่งทุกวัน เออ
อืมค่ะปู่ได้ค่ะ
478นี่ก็เคยออกอยู่เด้เนาะ
เคยออกค่ะปู่
เคยออกอยู่
ค่ะ
แล้วก็มี เรื่องเล่าของศิลาเรื่องเล่าเจ้าหมู่วันมือเผาคนนั้นสิเผามือวันพฤหัสดีเด้
ค่ะ
เผาวันพฤหัส
จ้าปู่
สิวันมื้ออื่นถึงมื้อนี้วันพุธบ่
มื้อนี้วันพุธค่ะปู่
มื้ออื่นน่ะเนาะ
จ้า
เป็นเล่าพร้อมที่มื้ออื่นเล่าออกพร้อม
มื้อนี้แล้วค่ะปู่
เจ้าออกมื้อนี้
ออกวันพุธค่ะออกจันทร์พุธศุกร์ค่ะปู่
อ๋อ พฤหัสบ่ได้ออกเนาะ
บ่ได้ออกค่ะ
พุธมื้อนี้
ค่ะ
แต่อายุมัน46 ปีแล้วหลานไปคุยแต่ตอนตายอีดีว่าตะกี้ก็ฝันว่าเฮ็ดบุญหาหลานบัดหลานตายอีดีวะ
อืมเนาะค่ะปู่
แล้ว ใกล้จบแล้วติ
พอดีเวลาค่ะปู่
เวลาสิได้ ปีนี้จำพรรษาอยู่นี่นะปีนี้
ค่ะ
บอก FC เลย FC บอก FC นำแนวอยู่นี่ละปีนี้บอกอาจารย์แง่ว่าอยู่นี่
ค่ะ
แค่ว่าอยู่จำพรรษาต้องอยู่ละมัน อยู่นี่ละ
ค่ะ
พรรษาอยู่หมู่เก่า
โอ้ยเร็วเนาะค่ะปู่ปีหนึ่งปีหนึ่งโอ้ยฉายาปู่ก็ได้มาเป็นปีแล้วตอนนี้ซั่นเนาะค่ะปู่ ฉายาไปฉายาใหม่นี่ได้มาเป็นปีแล้วเนาะค่ะซั่นน่ะค่ะปู่
ฮะ ไม่แล้ว
ค่ะ
จากเทว สายาไปแล้ว นั่นนั่นตั้งสายาไม่กับหูจักคือเก่าล่ะหลวงปู่หันเจ้าว่า
<laughs> เสียงกับเสียงเก่าเลยเนาะปู่เนาะ
เด็กเสียงเก่า
แต่
ใช้หลวงปู่ว่าซั่น สิเบิ่นเตือนหาเพิ่นตั้งให้กันดอก
ค่ะ
นั่นสมุนไพร พวกมันก็ทั่วมา อันมีพาเพิ่นผู้ทรงยา กล้วยงูเขียวไปเพิ่นกินให้เพิ่นสันเพิ่นเศร้าไปวันนี้ โยมเป็นโรคมะเร็งไตนมมะเร็งมดลูกเพิ่นโทรมาสั่งหลายเด้อเนี่ย
อืมค่ะปู่
ยากล้วยงูเขียวนี่กินมาเป็นหยังดอกมื้อนี้
จ้า
ยาโรคมะเร็ง ไตนมมะเร็ง
ค่ะ
มดลูกก็นี่ หลานก็ยังต้นตายนี่ก็ มะเร็งไตนมเด้มะเร็งนี่
อืมค่ะปู่
เพิ่นเป็นมะเร็งมันว่าเป็นมะเร็งมะเร็งมันบ่ใครรอดดอก
ค่ะ
ก็ต้องรักษาไว้ตัว มะเร็งค่อยงูเขียวนี่
ค่ะ
เป็นค่อยงูเขียวนี่แน่นอน
ค่ะ
ก้อนได้ FC ทั่วประเทศ ให้มีความสุขความเจริญเนี่ยส่งผลมาเนี่ย พิจารณาว่าเลข เสียงว่า ผู้ใดว่ามากับพานผู้ใดมากับลงทุนผู้ละ ใบสองใบถ้าถึงเลขรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้ามันเขามารัฐบาลเนาะ
แม่นค่ะปู่
คือในเพิ่นเมืองหลวงงามมีเลยงามงามเป็นตัวงามเนี่ย07กับ487หรือ478นี่ละ
จ้า
แถบที่มีความสุขความเจริญ มีสุขมีหมันร่ำรวยทุกผู้ทุกคน บ่ให้เจ็บให้ไข้บ่ให้ป่วย สู้ต่อไปชีวิตสู้จนนอนมือสุดท้ายคนละผู้ใดก็ได้
ค่ะ
78ละคนก็สู้มาจน
ค่ะ
บวชเพิ่นบวชบวชโดนเนาะ
ค่ะ
พญาไปนิพพานแล้ว บ่ได้ฟังเกี่ยวเล่าไป
ค่ะ
จนเพื่อผมมาหามาแต่มือแรกๆละความสุขความเจริญแอดมินก็
ค่ะ
แอปที่ไก่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้เบิ่งแล้วรวย456เบิ่งรวย channel โอ้ยมันนัดพุทธรัตเด้อครับ แอดมินก็เดินทางปลอดภัย
ค่ะปู่
คนกดไลค์กดแชร์ให้
จ้า
หลายๆครับเจริญพรนะเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิมี เหล็กเชือกนะคะที่เพิ่นเอามาให้ปู่เฮ็ดให้ที่จริงปู่เราเฮ็ด แต่หมู่บ้านนะคะแต่ว่าปู่เราของก็สิได้ส่งมาให้มื้อนี้นะคะพี่น้องคะเพิ่นมาแต่หมู่บ้านล่ะพี่น้องคะ นอกจากเหล็กเชือกแล้วค่ะก็ยังมี ครูจันทรนะคะเพิ่นมาบอกเม็ดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขเชือกมื้อนี้ได้มา478แล้วก็07นะคะ478แล้วก็07ส่วนในสมาธินะคะ เพิ่นมากระซิบบอกหาเก้าเด้อพี่น้องเด้อหาเก้าค่ะครูจันทรนี่ก็478เม็ดเดียวค่ะมื้อนี้ หลานครูจันทรเราเสียชีวิตนะคะพี่น้องอายุ46ปีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่ยาเทวดาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะเป็นแนวทางสำหรับงวดมือวันที่16กรกฎาคมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะจังใดกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะจาก ปู่ยาเทวดานะคะ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของปู่ค่ะก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมมีโชครางวัลใหญ่เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ในขณะนี้ก็เป็นไปได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาด้วยนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ